ได้มีโอกาสไปชมงานยอยศยิ่งฟ้า อยุธยามรดกโลกนะครับ ก็ได้ไปจอดรถใกล้ๆนะครับ ประมาณ 200 เมตร ครับ ก็เดินทางเข้าไป โชคดีที่มีรถออกพอดีไม่งั้นคงหาที่จอดไม่ได้วนกันรถติดมากๆนะครับ เข้างานไปนะครับ โอ้โห ของซื้อของขายนี่ ต้องเปรียบเทียบกับงานวัดนะครับ เพราะว่าของซื้อของขายเยอะมากๆ และอากาศก็เป็นใจด้วยนะครับ อากาศเย็นสบายมากๆนะครับ นี่แมลงนี่ ไม่พลาดอยู่แล้วนะครับ งานอย่างนี้นะครับ คนเดินเยอะมากนะครับ นี่ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ หอยทอดไม่พลาดอยู่แล้วงานนี้ การตักปลามีอยู่แล้ว งานแบบนี้นะครับ มีวาดรูปเหมือนด้วยนะครับ แล้วก็มีการแสดงดนตรีของน้องๆด้วยนะครับ มีหลายวงทีเดียวนะครับ 3-4 วงเลยทีเดียวนะครับ หารายได้นะครับ สายไหม สีๆนะครับ งานอย่างนี้ไม่มี เกาลัดนี่เกาลัดต้องมีอยู่แล้ว งานอย่างนี้นะครับ ขนมไข่เต่าก็มีนะครับ ข้าวหลาม อันนี้ทาโกยากิครับ น้ำจิ้มรสเด็ดกับลูกชิ้น เราเดินทางนะครับ ไปถ่ายรูปกับอุโมงค์ไฟนะครับ ที่สวยๆนะครับ นี่เป้าหมายของเรานะครับ ไปเดินทางไปที่นี่นะครับ แล้วก็หาของกินที่ตลาดย้อนยุค โอ้โห เขาจัดได้ น่าซื้อมากๆนะครับ มีจุดจำหน่ายเงินพดด้วงด้วยนะครับ แล้วของซื้อของขายก็ส่วนใหญ่จะเป็นดูไทยๆนะครับ ดูไทยๆแล้วก็น่าซื้อนะครับ ก็มีที่กินข้างๆนะครับ ข้างหลังมีปูเสื่อ มีเป็นโต๊ะตั่งเตี้ยๆ ก็สามารถซื้อไปกินกันได้เลย ขนมเบื้อง คิดถึงสมัยเด็กห่อไข่ด้วยนะครับ นี่ครับ เราก็มายืนกินกัน ซื้อพวกลูกชิ้นพวกอะไรมากินกันนะครับ หอยทอดกระทะร้อน โอ้โห เจ้านี้มี8เตานะครับ ทอดมันปลากาย อันนี้เขาเป็นขนม เบื้องนะครับ ไส้ สาคูไส้หมูนะครับ เรากินเสร็จนะครับ โอ้โห เนี่ยคนแน่นมากๆครับ ทางก็แคบด้วย ผัดไทยกระทงทอง อันนี้ ลูกชิ้นไส้กรอกยักษ์ แล้วก็มีพวกปีกไก่ข้าวเหนียวอะไรครับ ขนมครกนะครับ เรียกว่าของกินเป็นแบบไทยๆ แล้วก็น่ากินมากๆนะครับ เจอคนรู้จักด้วยนะครับ แล้ว เมื่อกินเสร็จครับ เราเดินผ่านเวทีนะครับ เข้าอุโมงค์ ข้ามสะพานเล็กๆไปนะครับ ไปสู่ด้านหน้าทางเข้านะครับ โอ้โห คนเยอะมากนะครับ คนรอเข้ากันเขาก็ยังไม่เปิด เพราะยังไม่ได้เวลานะครับ มี ขี่ม้าด้วย พอเปิดนะครับ โอ้โห คนกรูเข้าไปเลยนะครับ 19:45 เราเดินเข้าไปนะครับ ก็เป็นอัฒจันทร์ใหญ่ๆนะครับ จุคนนี่นับคร่าวๆแล้วน่าจะ 2,000 น่าจะได้นะ ต่อรอบ เขาจะมีรอบ 1 ทุ่ม แล้วก็มีรอบ 2 ทุ่ม 45 อันนี้ของเราไปดู 2 ทุ่ม 45 นะครับ อากาศนี่แบบดีมากๆเลย ไม่ร้อน อากาศเย็นสบาย เขาเปิดงานเหมือนโรงหนังนะครับ ก็มีเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนนะครับ จากนั้นก็ เปิดงานโชว์แสงสีเสียงแบบกระหน่ำนะครับ คือเสียงนี่กระเทือนถึง หัวใจเต้นตุบๆๆๆเลยนะครับ แสงสีเสียงนี่โชว์อลังการเบื้องต้นเลย เขาเดินเรื่องด้วย ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ชื่อสายป่านนะครับ ที่ไปลอยกระทง แล้วก็เกิดพลัดตกลงไป แล้วก็ย้อนยุคไปในอดีตนะครับ ไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ ไปในสมัย พระศรีสุริโยไทยก็เป็น ข้าเป็นนางอยู่ในพระศรีสุริโยไทยครับ เขามีเล่าประวัติถึงพระนางสร้อยดอกหมากนะครับ สมัยก่อนที่เดินทางมาจากจีนแล้วก็ มีการสร้างวัดพนัญเชิงเล่าประวัติ มีเรื่องพระเจ้าอู่ทองสถาปนากรุงศรีอยุธยานะครับ อันนี้ก็โชว์พลุอลังการนะครับ ชุดนี้นะครับ ในการสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นมา มีชื่อคร่าวๆว่าเป็นกรุงเทพทวาราวดีศรีอยุธยาอะไรสักอย่างนะครับ ยาวมากๆนะครับ ชื่อเต็มของกรุงศรีอยุธยา แล้วเขาก็ มีโชว์เอฟเฟกต์อันนี้นะครับ มี flying board พูดถึงเรื่องการขุดสมบัติที่วัดพระมหาธาตุ แล้วก็มีผี เป็นบรรพบุรุษนะครับ มาหลอกพวกขุดสมบัตินะครับ มี พม่าเริ่มบุกนะครับ พม่าบุก ไทยเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง แล้วก็พระมเหสวนก็กระทำยุทธศรีกับพระมหาอุปราชมังสามเกียรตินะครับ กู้เอกราชครั้งแรก มาได้นะครับ เล่าประวัติเรื่องนี้นะครับ ทำได้ดีนะครับยุทธหัตถีช้างนี่ไปตามบทของบทพูดเลยนะครับ คนตัวไหนเสียบตัวไหนตัวไหนตัวไหนทำกำลัง ยุทธหัตถีอะไรยังไงนี่ตรงบทเป๊ะๆเลยนะครับทำดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องอันนี้สายป่านก็ทูลพระศรีอยุธยาว่าอย่าไปออกรบไม่งั้นท่านจะต้องเสียชีวิต แต่พระศรีอยุธยาก็ไม่เชื่อ ก็ไปช่วยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ที่เป็นพระสวามีนะครับ สู้รบนะครับ ก็เสียชีวิตแทนในนั้น ก็ถือเป็นวีรสตรีนะครับ แล้วกรุงศรีอยุธยาก็รุ่งเรืองมากนะครับ โอ้ในสมัยพระเจ้าทรงธรรม แล้วก็สมัย พระนารายณ์มหาราชนะครับ มาสร้างพระราชวังที่ ลพบุรีด้วย แล้วก็มีติดต่อชาวต่างประเทศเยอะมากเลยนะครับ สายป่านก็ได้ไปคุยกับพระเจ้าตากว่า ให้ท่านช่วย สู้รบกับพม่าก่อนที่จะเสียกรุง แต่พระเจ้าตากว่ามันทานไม่ไหว จะต้องฝ่านำลูกน้องฝ่าออกไป ไปตั้งหลักที่ไปเมืองจันทบุรีนะครับ หลังจากนั้น ไทยก็เสียกรุงกับพม่าครั้งที่สองนะครับ พระเจ้าตากก็รวบรวมไพร่พลนะครับ แล้วก็กลับมา กู้เอกราชได้ภายใน 7 เดือนนะครับ แต่ท่านก็ จากนั้นท่านก็ไปสถาปนากรุงธนบุรีนะครับ เพราะว่าบอกว่าที่อยุธยาเนี่ยเป็นเมืองใหญ่ และไพร่พลก็มีจำนวนไม่มากนะครับ ไม่สามารถควบคุมดูแลไหว แล้วก็พม่าก็รู้จักเส้นทางของกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับ ก็เลยไปสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการสถาปนากรุงธนบุรีแล้วก็เล่าถึงการขอเป็นมรดกโลกของอยุธยานะครับ จากนั้นฉากจบก็จะเป็น นักแสดงทุกท่านมาปรากฏตัวนะครับ ก็นักแสดงเขาก็เยอะมากๆเลยนะครับ น่าจะสักหลายเป็นร้อยหลายร้อยชีวิตเลยนะครับ แล้วก็มีช้างโอ้มีทั้งหมด 8-9 เชือกนะครับ มีม้าอีกหลายตัวนะครับ การแสดงตอนจบก็จะเป็นการจุดพลุเฉลิมฉลองนะครับ ในฐานะที่อยุธยาเป็น มรดกโลกนะครับ ก็สวยงามมากนะครับ ฉากจบเขาจะมีนักแสดงนะครับมาให้ถ่ายรูปคนก็แห่แหนกันไปถ่ายครับ กับนักแสดงแล้วก็กับช้างนะครับ เด็กๆก็หิวโหยมากๆ ออกมาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งน่าจะได้ หิวโหยนะครับ หาอะไรกินต่อ นะครับ แล้วก็เดินทางเพื่อไปถ่ายรูปรวมกันอีกทีที่อุโมงค์ไฟนะครับ ก็เป็นอันจบวันนี้ประมาณ 5 ทุ่ม